Assist นะ 7 นิ้ว 7 นิ้วนี่มันมีอยู่ 2 รุ่น ก็คือเป็น 3G กับ 12G แต่นี้เราจะมาใช้ตัวนี้เป็น Assist Monitor นะครับ Assist Monitor เราจะเห็นว่าเราต่อ SDI in เข้ามาตรงนี้ และนี่คือจอผู้กำกับ นี่จอผู้กำกับนะแต่จอนี้ภาพก็คือจะเหมือนกันเนี่ยมือผมโยกอยู่นะ1 2 หูฟังนะครับ หูฟังช่องใส่การ์ด แล้วก็รูรีโมทตรงนี้ นี่ปุ่มปิดเปิดใส่การ์ดได้ 2 อัน และนี่รู DC in เราบันทึกเนี่ยบันทึกเข้า SD card 1 ก็ได้ 2 ก็ได้นะครับ ได้ 2 อัน หรือจะบันทึกเข้า USB-C ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ format ที่เราจะบันทึก Audio ก็มากับสาย SDI ก็ได้ หรือว่าเราจะ Analog Audio ก็ได้มี 2 ช่อง Mini XLR นะครับ แต่เกิดเรามาดูนะครับ เรา Record Track 1 นี่ Record แล้ว พอ Record ปั๊บจะขึ้นสีแดงนะครับ Record Track 1 นะครับ 1 นะครับ โอเค กด Stop เรามาดูว่ามัน Playback เร็วไหมนี่ ประมาณ 2 วินะครับ นี่ play แล้วนะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ อ่ะ โอเค กด Stop นะครับ กด Stop ปั๊บ มันก็ตัดภาพออกไป อ่ะ Record ใหม่ดูนะ track 2 จะขึ้นสีแดงนะ Record แล้ว track 2 2 นิ้วนะ track 2 เรากด Stop อ่ะ เรา Playback ดูนะ play ต่อเลย 2 วิประมาณ 2 วิ1-2 วิ play ต่อเลย อันนี้ข้อดีคือมันจะ play track 2 ต่อเลย ถ้าเราจะกลับไป track 1เรากดลูกศรนี้อีกหนึ่งทีกลับมาแล้ว track 1หรือว่าเราจะกดตรงนี้ค้างไว้ก็ได้
โอเค record
อันนี้เวลา slow เนี่ยหรือว่ามันอยู่เนี่ยนะครับ นี่คือ track ของเรา เดี๋ยวมอน play slow ถ่ายคลิปให้ใหม่แล้วก็มา play slow ให้ดูดีกว่านะครับ ผม format card ก่อนนะ format โอเค เราเห็นว่าจอนี้กับจอนี้เนี่ย ระยะเท่ากันนะ นี่ format card โอเค
ลงเฟรมให้ด้วย
format อยู่นะครับ โอเค เราออกไปเรา record นะ ผมจะต้องให้มีมือผมมันจะได้เห็นชัดว่านี่คือ normal speed นะครับ normal speed ผมปล่อยมัน record ไปก่อนนะครับ normal speed ก็คือมือผมประมาณเนี้ยผมโบกอยู่นะครับ normal speed อันนี้ผมทำมา track เดียวก็พอ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ track เดียวนี่คือ normal speed นะครับอ้าวเร็วๆขึ้นหน่อย normal speed โอเค ทีนี้ผู้กำกับบอก cut จะดูแล้ว ผมก็ play 1 2 มาเลยข้อดีก็คือเวลา play ปกติมา playback เนี่ย ไม่นานมากก็คือประมาณ 1-2 วินะครับ 1-2 วิ เวลาจะ play slow มันอยู่ในโหมด playback อยู่จิ้มไปนี่ได้เลย เครื่องหมายถอยหลัง นี่ ก็จะเป็น slow แล้ว หลังจากนั้นอยากจะได้ตรงไหน slow เอานิ้วรูดนะครับ วิธี play slow ง่ายๆ ไปเริ่มต้น track สมมติกดปุ่ม play จะ play ตรงไหนก็ play ไปก่อน สมมติว่าพออยากได้ตรงนี้ slow ช้า ก็กดปุ่มนี้จิ้มค้างไว้ แล้วก็ปล่อยต่อเป็นถอยหลัง
ถอยหลัง slow
แล้วก็กดปุ่มเดินหน้าก็จะเป็น play เดินหน้าแล้วกดนี่ค้างไว้ก็จะเป็น play slow เลย กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะ speed ปกตินี่ speed ปกติมือจะเป็นแบบนี้ speed ปกติ ถ้า play slow กดค้างไว้ แล้วก็กด play ค้างไว้ นี่ play slow นะ play slow กดนี่ค้างไว้ play slow แล้วอันนี้ก็ดูได้แล้วนะครับว่า smooth หรือว่าเขาจะดู acting ว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ แต่คนนี้ไม่ผ่าน จบ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
แสดง